วณเลย ตัวอย่างอันเนี้ยตัวอย่างเขาทำมาให้เรา ลากของด้วยแรง 20 นิวตัน เห็นแรงเมื่อไหร่ปุ๊บใส่ F เลยค่ะ F 20 นิว หน่วยเป็นนิวตันถูกไหมถูก
ใช่ครับ
ติ๊กถูกไว้เลย เช็คตัวเอง เช็คตัวเอง ลากไปข้างหน้าด้วยระยะทาง 10 เมตร เพราะฉะนั้น S ก็คือ 10 เมตรหน่วยถูกต้อง
200
ติ๊กถูกไป เพราะฉะนั้นหนูเอาค่าหางานก็ใช้อันนี้ได้เลย ถูกต้อง แทนค่าได้เลยแล้วได้คำตอบนะคะ 200 จูล ประมาณนี้เลยนะคะ
ครับผม
เขามีรูปวาดให้เรา ติ๊กติ๊กให้ตัวเองรู้นะลูก เพราะทุกครั้งเราต้องเช็คหน่วยนะ จะได้ไม่ลืมไม่เผลอไม่ไผลรูปด้านล่าง แล้วถ้าออกแรงทำมุมเลยเด็กๆ ห้องปกติอาจจะไม่มีแต่ห้องของไอซ์อาจจะมี สมมติว่ามันเหมือนที่หนูบอกอะมันลากแบบแนวเนี้ย มันลากแนวเส้นเชือก ถ้าแบบเนี้ย เวลาเราคิดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นของเนี่ย ถ้าเราลากอย่างนี้ก็จริงแต่ว่ามันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเราหาแนวแรงเราต้องแตกแนวแรง ให้มันเป็นอยู่ในแกน x แกน y ถ้าใครมีแบบนี้นะคะ งานจะเท่ากับ F คือของมันเคลื่อนที่ไปแบบนี้ เพราะฉะนั้น F ต้องเป็น F ตัวนี้ค่ะ F ตัวนี้มันคือ F cos theta มันจะมีมุมเกิดขึ้น มุม 30 ก็จะเป็น F cos 30 คูณด้วยระยะทางนะคะ ที่เคลื่อนที่แต่ถ้าไม่มีก็ผ่านไป ข้อที่ 4 คำนวณให้หน่อย เขาบอกเลยว่างานชายคนหนึ่งนะคะ แบกวัตถุมวล มวลก็คือ m เนาะ m มีค่าเท่าไหร่ เด็กๆต้องรู้นะ พอคำว่ามวลปุ๊บนี่มันก็คือ m นะ มันไม่ใช่ f นะ m เท่ากับ 10 กิโลกรัม ตอนนี้ทำ m ให้เป็น f ทำยังไงลูก F เท่ากับ mg เนาะ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเปลี่ยน f อันนี้ให้เป็น 10 คูณกับ 10 เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ 100 นิวตัน นะคะ พอได้ 100 นิวตันตรงนี้เสร็จก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้ค่า F ก็จะเท่ากับ 100 นิวตัน เดินขึ้นสะพานลอยครูจะวาดรูปนะลูก วาดในแนวกระจัดแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าสะพานลอยเนี่ยมันสูง 5 เมตร ระยะทางบนสะพานลอยเนี่ยยาวเท่าไหร่ 30 เมตร เราวาดรูปเพื่อเราจะได้รู้ไว้ โอเค เขาหางานนะคะ หางานคำถามคือหางานตอนไหนบ้าง ตอนขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็คือช่วงนี้ ให้หางาน W1 ตรงนี้ ขึ้นสะพานนะคะ เมื่อเดินบนสะพานก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ครูให้เป็น W2 แล้วกัน นะคะ หางานช่วงนี้คือ W2 นะคะW2 เนาะ อันนี้คือ W1 ลงสะพานตรงนี้ครูให้เป็น W3
มันเท่ากับ
ขึ้นก็ลงเท่ากันเนาะจริงๆง่ายๆคูณ2เข้าไปก็ได้แล้ว W3 โอเค แล้วก็หางานทั้งหมดในการแบกวัตถุข้ามถนน นะคะ แสดงว่าอันนี้ก็คือต้องเอา W1 ได้แล้วได้เท่าไหร่มาบวกกับ W2 บวกกับ W3 วิธีการก็แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นลงมือเลยค่ะ W1 เท่ากับ Fs ต้องเขียนสูตรก่อนนะเพราะว่า เอาให้ชินไงมันสูตรเดี๋ยวเรียนไปอะสูตรมันจะเยอะ นะคะแล้วหนูก็แทนค่าไป
อืม
นิวตัน มันจะมี S1 เนาะ S1 S2 S3 ก็แล้วแต่ลูกนะหนูไม่ต้องเขียนละเอียดก็ได้ถ้าเราเข้าใจแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว
ไม่เข้าใจแล้ว
เพราะมันง่ายตัวเลขมันไม่ได้ยากคือแค่เช็คว่าเฮ้ยเราเข้าใจเรื่องการคำนวณแค่ไหนแค่นั้นเอง
ไม่เข้าใจ
ไม่ได้ทำตัวเลขยาก ทีนี้มาดูนะคะ อันเนี้ยเด็กๆที่โรงเรียนนะบอกว่าครูครับหนูเรียนเรื่องกำลังแล้วกำลังในที่นี้เนี่ยก็คือครูจะให้ดูว่าคือการทำงานเนี่ย ทำงานเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ อาจจะใช้กำลังไม่เท่ากัน นะคะอาจจะใช้กำลังไม่เท่ากัน สมมุติว่าถ้าครูจับเวลาคนสองคนขนของขึ้นไปบนตึกอ่ะหนูคิดว่าคนสองคนจะใช้เวลาเท่ากันไหม ถ้าเขาแข็งแรงไม่เท่ากันเขาจะใช้เวลาไม่เท่ากัน นะคะทีนี้ไอ้คำว่าเฮ้ยพอมันมีเวลามาเกี่ยวข้องเนี่ยใช้เวลาน้อยถ้าใช้เวลาน้อยนะคะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยใช้กำลังน้อย จริงไหม ถ้าใช้เวลามากก็ใช้กำลังมาก จากรูปนะคะการยกของขึ้นบันไดจะหางานได้หรือไม่ อ้าวเขาดูก่อน มีงานเกิดขึ้นไหมยกของขึ้นบันได คำถามแรก เกิดงานไหมคะ
ใช่ครับ
เกิดนะคะแล้วหาได้ยังไงหางานได้ยังไงเอาอะไรคูณอะไร เขาถามว่าเกิด
ไอโฟนเอส
ก็คือเอาขนาดของแรงที่ยกวัตถุคูณกับความสูงของ บันไดจากพื้นถึงข้างบนจริงไหม
จริง
จริงเนาะเพราะฉะนั้นเขียนเองได้ไหม หาได้ จากนำขนาดของแรงที่ยกวัตถุ เพราะว่ามันจะได้เป็น นิวตัน คูณด้วย ระยะความสูงนะเป็นระยะความสูง ของบันได วัดจากพื้น ถึงชั้นบนในแนวดิ่งเนาะในแนวดิ่ง อันนี้ให้รู้ไว้นะคะเราจะวัดแนวดิ่งเราไม่ได้วัดตามความยาวของบันได ถ้าเป็นเราเราจะเป็น <laughs> เราจะยกของ3นาทีหรือ5นาทีลูก
ไม่ยกครับ
เลือกได้อยู่แล้วไม่ยกเลยครับครูเลือก3นาทีอยู่แล้วนะคะเพราะอะไร นะคะเพราะว่ามันใช้นะคะ เพราะใช้ เวลาน้อย กำลัง ที่ เราทำงานก็ น้อยใช้น้อยด้วยเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นทำงานเหมือนกันแหละนะคะแต่เวลามีผลละ นะคะเวลามีผลใครทำงานเสร็จได้เร็วก็แข็งแรงนะคะ
ไม่เห็นได้ซื้อเลยเลย
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงกำลังนะคะมันก็คืองานของเดิมนั่นแหละคือการยกของเหมือนเดิมเพียงแต่มีเรื่องของเวลาเข้ามาคิดด้วย ดังนั้นกำลังมันได้เท่ากับ P เท่ากับ W ส่วน T ครูเห็น ดังนั้นเวลาเขาให้หากำลังก็คือมาก่อนเลยว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าใช้กำลังเท่าไหร่คุณต้องรู้ค่าอะไรบ้างค่าที่คุณต้องรู้ก็คือคุณต้องรู้ค่าแรงคุณต้องรู้ค่าระยะทางแล้วคุณก็ต้องรู้ค่าอะไรคะ คุณต้องรู้ค่าเวลาที่ใช้ เพราะมันเป็นค่าเดียวกัน นะคะ แบบนี้นะเพราะฉะนั้นสูตรมันไปต่อได้นะ P เท่ากับ W ส่วน T หรือเท่ากับ Fs ส่วน T หรือเท่ากับ mgh ส่วน T ได้หมดเลยนะแล้วแต่ข้อมูลว่าในโจทย์เขาให้อะไรเรามา คิดได้หมดเลยนี่คือกำลัง หน่วยของกำลังหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือ วัตต์ หน่วยต้องแม่นนะลูกเวลามีหน่วยเป็นวินาทีถ้าเขาบอกว่ายกของ1นาทีเวลาเราคำนวณเราใช้ค่า1หรือค่า60ค่ะ ต้องเป็น60นะเพราะว่าหน่วยมันเป็นอะไรคะ วินาทีสติเรื่องหน่วยต้องมานะเวลาเราเจอพวกนี้ อันนี้ตัวอย่างนะคะชายคนหนึ่งดันรถที่จอดขวางมีรถจอดขวางอยู่หน้าบ้านจอดขวางให้เคลื่อนที่นะดันรถให้มันเคลื่อนที่ได้ระยะทาง3เมตร S มาแล้วจ้า หน่วยถูกต้องใช้เวลา10วินาทีT ก็มาด้วย10วินาทีหน่วยก็ถูกต้อง นะคะถ้าออกแรงดัน100นิวตันนี่ไงใช้แรงแรงคือค่าอะไรคะ ค่า F 100นิวตันหน่วยก็ถูกต้อง เราก็ได้ค่าหมดแล้วดังนั้นชายคนนี้มีกำลังเท่าไหร่ง่ายมากๆอันนี้คือโจทย์ตรงมากเลยนะคะหนูก็ใช้สูตรแทนไปก็ได้ค่าออกมานะคะ
อีก2 นาที อีก2 นาทีค่ะ